อยู่พลัดถิ่นครับผมลาบเนื้อควายครับวันนี้ นะครับเนื้อ ประมาณโลนึงครับ เครื่องในสามสิบกีบ
กินเดี๋ยว
เสียห้องไห้
อืมเสียห้องไห้ อีแบบอีสาน
สิ้นย่าง
คนกินแล้วไง
เกลือผงชูรสพริกป่น
คนกินน้ำตาร่วง
ข้าวคั่วครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับตอนย่าง ดีแท้ๆครับ ได้มาถุงหนึ่งเลยโอ้โหข้นเลย ลาบเนื้อที่ชายทุ่งครับวันนี้
คนเลยมึงเหรอกูเห็ดให้
ชูรสครับลงไปแล้ว เกลือ
ตัวหอมจ้อยไป
พริกป่นครับ
เป็นหมาใหญ่
เนาะ
ตายใหญ่มันหนักอะพี่ยูดูดิดูดูมันทิ้งตัว
ซอยหอม
อืมเดี๋ยวให้ลูกโคบอก
ข้าวคั่ว
อืออืออือ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม
ใส่มะนาวน้อยนึง
แล้วหนีละหนีละหนีละ
เอ้ยบะหูต้นมันว่ามีหน่วย
มะนาวครับตาม
ฮะ นี่เดี๋ยวใส่ไปเลย
พี่แจงหนาวเลยหาหมากอด
ใส่มันนี่
ปลาตามครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
ใส่หอมครับ เพี้ยจักหน่อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม มีเสือร้องไห้ครับผม ไฟกำลังได้ที่ครับย่างแล้วครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ซุปหน่อไม้อีกเอ๊ะ
ลาบเนื้อ
ของแท้
ร้องไห้ ขมเหรอพี่
เอาอีกผม เอาอีก
ขมเลยนะ
สุดยอดเลยอ่ะ ทีก็วันไหนดี
<laughs>